สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เช้านี้พ่อนิ่มก็ไปยามมองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่ตัวคะเนี่ย อ้าวมานอยู่บ่พ่อ
มันอยู่
พอได้ปิ้งใส่ห่อข้าวอยู่บ่
ก็ได้ปิ้งอยู่
โอ้ โอ้ได้สี่ตัวเลย
ปลายังตัวนี้
ปลาเสื่อมโอ้มันยังไม่ตายนั่นน่ะ
ปลา ยัง ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน อร่อยมากเลยนั่นน่ะ โอ้ อ้าวรีบ แก่แล้วก็มีปลาอะไรอีกนะคะปลาขาวไทยป่ะพ่อ
แกงส้ม ปลาขาว
เดี๋ยวดูก่อนปลาขาวนี่นะคะนี่ โอ้ตัวใหญ่เลยนะนี่มองนี่ก็หมานอยู่เนาะ โอ
ไม่ใช่ได้แต่ม้องแล้วถูกอยู่แล้ว
นั่นแหละ เขาแก่ยังไงเนาะ
มันปลดไปทางนี้แล้ว
โอ้ ก็พอได้กินนะนี่ถ้าฤดูหนาวนี่ยิ่งถูกเยอะเนาะ
แล้วต้อง ซื้อมองใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อ๋ออันนี้มองเล็ก อืม
มองสี่เซนครึ่ง
ต้องเอามองสี่เซนครึ่งนะคะพ่อนิ่มบอกอันนี้มองมันเล็กไป คุณแม่ก็ไปเก็บปุ๋ยแล้วเมื่อเช้านี้ได้สามกองโอ้เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ นี่นะคะเดี๋ยวมาดูกันในถ้วย โอ้เพิ่งถูกหรือเปล่านี่
ยังไม่อะไร
อืมตาใสแป้วอยู่เลย
หัวแข็ง
โอ้เขาลาบเนาะอันนี้เนาะ ปลาหัวแข็งโอ้ นี่สดๆเลย
พอดีได้ปิ้งใส่อะไรเขาเรียก
ห่อข้าว
ห่อข้าวเดือดเก้า ที่ส่วนกุศลให้ผู้วายชน
ใช่
ญาติโกโหติกา วันปล่อย
ปล่อยฮาโลวีน
อะไร เช้านั่น เขาเรียกอะไรผู้คุมนะปล่อยมา ปล่อยมารับส่วนบุญ
อืม ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติเนาะ
ครบหมด
ครบหมดเลย
เพื่อนสนิทมิตรสหาย ปู่ย่าตายาย
อืมแกะง่ายดูเนาะดูพ่อทำ
ตัวนั้นให้เจ้าเอาออกครับตัวนั้น
ไม่ค่อยทำไม่ได้หรอก อันนั้นยิ่งยากแล้วมันมีหนามด้วยนะ คล้ายๆปลากดเนาะ อืม นี่ ได้อีกแล้วนะคะโอ้ยสุดยอดแล้วนี่ก็ พรุ่งนี้มั้งเขาลงวัดเนาะ
พรุ่งนี้วันพระ ไม่ใช่วันนี้
พรุ่งนี้วันพระ วันนี้เขาห่อข้าวกันนะคะ
วันนี้ทำขนมข้าวต้ม เมื่อคืน
ส่วนเราก็ไปส่งออเดอร์หน่อไม้
เมื่อคืนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เราจะขึ้นเขาหาหน่อไม้ไหมนี่
บวชพักชี
พ่อนิ่ม
ไม่น่าจะขึ้นนะ
เดี๋ยวเอาวันหลังบ่
อืม
ของพี่ไก่เอาวันหลังเนาะเพราะมันจะไม่ทัน
เอาวันหลัง
นี่นะคะ พ่อค้า ขายหมูก็บีบแต่กิ๊กๆนะคะเพราะว่าสั่งกระดูกหมูไว้ไม่เคยเหลือนะคะ ก็เลยสั่งให้เพื่อนเอาไว้หนึ่งกิโลนะคะ เอาไว้ให้อยู่บ่วันนี้นะ
ครับสบายอยู่
เพื่อนก็มาจอดทุกวันนะคะเพราะว่าเราก็ซื้อ
ทำมาใหม่ๆเลยครับ
ผ่านทุกวัน
ผ่านทุกวัน
ยกเว้นวันพระ
มือวันพระ
โอ้สุดๆขอบคุณนะคะ
ครับ
ในวันนี้เขาก็จะซื้อใส่ ห่อข้าวแล้วเนาะ
เนี่ยครับมือนี้แหละขายดีมือผมขาดสองตัวเลย
โอ้
<laughs> เพราะว่าเขาให้ลงบัตรเลยครับ
บางคนก็ทำลาบทำอะไรเนาะปิ้งใส่ห่อข้าว
ชั่วโมง
เมนูแกงใส่หวาย
กระดูกเบิดก้อนหมูเลยสั่งไว้แล้วเศร้าหมดเลยนะ
โอ้ถ้าไม่สั่งไว้เมื่อวานนี้หมดแน่นอนไม่ได้จ้อย
โอ้ไม่ได้เลยล่ะเบิด อืมเงี้ย กระดูกแล้ว วางมาทันได้พอชั่วโมงจะเบิดแล้วอ้าวผู้ใดก็แกงบัตรนะ
อืม
รถมาห้อยบ่มันคล้ายๆดอกอันนั้นบ่
นี่ คล้ายๆดอกบานชื่นเนาะ
อืม
ดอกหญ้านะคะทุกคนทำไมมันสวยอย่างนี้นี่
แม่นบ่หรือว่าต้นไม้บ่
ดอกหญ้าดอกหญ้านี่พ่อนี่เคยเห็นหลายอันแล้วมันมาพร้อมที่เราซื้อเนาะ
ผู้แฝงพวย
นี่สวยแล้วนะพ่อนิ่ม นี่สวยแล้วเพราะว่าได้หญ้าใส่แดดเนาะนี่แพงพวย อันนี้ต้นอะไรคะนี่พ่อนิ่มนี่ เราเราอยากขยายก็ขยายได้เนาะอันนี้นะนี่
ได้
นี่ อืม เดี๋ยวอันนี้มันยังมันยังเหลืออยู่นะมันสุดลงไปนะมันยังมีไอ้ที่รองอยู่ดึงขึ้นก็โอเคแล้ว เวลามันร้อนก็นี่แหละสองหนุ่มมันชอบขุดนะคะมันก็เลยสุดลงไป
เลื่อนตัวนี้ออกมาอีกจังหวะ
เลื่อนอันใหญ่นี่บอ
อันนี้มันก็ค้ำต้นคอค้ำไว้อยู่
อ๋อเดี๋ยวค่อยเลื่อนแล้วให้ช่างเทหลุมแล้วก็เทไว้เนาะ
ยับออกมาพี่อีกจะน้อย
โอ้ให้มันมาติดอันนี้เลยบอโอ้เดี๋ยวค่อยขยับออกมา แต่ก็พุ่นละตกแรงพุ่นละเนาะใกล้ๆเกี่ยวข้าวนั่นแหละค่ะ เอฟ ซี
อืมเดี๋ยวทำไว้
เออทำไว้เพื่ออยากขายอีก
เอาฟางไปทิ้งไว้โคนต้นไม้เลยนี่
โอ้แมนความมาเอาเลยฟางของเรานี่ เอาไปใส่ต้นมะพร้าว
เออ
ว้าวมันมีหลายสีเลยนะพ่อ นี่ ค่อยว่าจะยกไปอยู่ แมงแคงออกหรือยัง ต้นนั้นเขาก็ว่าจะเอาออกไปใส่แดดแต่ค่อยกลัวมันไหม้
แล้วจะไปขุดจิโป่งไปใส่ห่อข้าวด้วย
อ๋อจิ้งหรีดนะบอ
เอออยู่สวนไผ่ สี่ห้าตัวมาปิ้ง
เออใช่หาให้ได้ทุกอย่างมีปูนาด้วยเดี๋ยววันนี้ค่อยจะเอาปูนามา ปูนา แล้วก็ จิ้งหรีดอะไรที่แบบ แมงแคงถ้ามีก็เอานะคะเราจะให้มีทุกอย่างในห่อข้าวใช่ไหมพ่อ
เออมีในแข่งก็ต้องมี
ส่วนข้าวต้มข้าวหนมนี่คุณแม่ก็น่าจะไม่ทำนะแวะซื้อที่ตลาดเตางอยเราจะได้ทุกอย่างมีทั้งข้าวต้มผัดขนมเทียนนะคะแล้วก็ผสมกันได้ หมกข้าวสาคูก็มีนะคะ โอ้หนึ่งโลก็เยอะเนาะกระดูกอ่อนอ้าวดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วตัวนี่
ขึ้นนานแล้ว
ใครบีบแตรใส่พ่อ นี่นะคะ โอ้โหต้นคูณพ่อนิ่มนี่รู้สึกว่าอะไรมันเจาะตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยออกดอกแล้วนะแต่ยังไม่เห็นมาอยู่บ้านไร่แล้ว
แปลกเลย
เนาะ
เวลาซื้อ อยู่ในต้นเป็นดอก
เออตั้งแต่ซื้อเป็นดอกมาถึงบ้านไม่มีดอกนะคะ
ปลูกมาสองปีแล้วยังไม่เห็นดอกมัน
นี่ช้างโอ้พ่อนิ่มงามแล้วเด้อ
เออเด็ก ใกล้จะเต็มเลยเด้องามกันนะ
เออนั่นแหละสวยอันนี้ยังเดี๋ยวค่อยเอาลอดเข้าไปนี่ มัดใหม่ดีไหมพ่อนี่
เออมัดเดี๋ยวมัดใหม่
เอาออกเลยเพราะว่ามันไม่เข้าข้างใน
แก้ออกแล้วก็ ตัดแล้วค่อยมัดใหม่
เออ ตัดเดี๋ยวเราหาลวดมาใหม่
นี่ตัดอันนี้
แก้ไขบ่
เออ
ลวดน้อยแต่มันก็ใหญ่อยู่นะลวดมันก็ มันก็กำลังขึ้นอยู่
นึกว่าเรา นึกว่าเราเอามาเสริมป่ะ
เออมัดอีกก็ได้ไม่ต้องตัดเนาะมัดเสริม
อืม
มัดเสริมไป
ช้างงาหัก
<laughs> เออนั่นแหละมันมันไม่มีไอ้นั่นเลยมันไม่ออกไปเลยตรงงาตรงนั้นน่ะ
เอาเอาเอาเทียมมาใส่
เอาเทียม <laughs> เอาใบตองเทียมบ่มาใส่
เออมัน ช้างไม่มีงา
นี่นะคะทางนี้ก็สวยต่อไปหน้าหนาวยิ่งงามค่ะบ้านไร่เดี๋ยวจะมีดอก เฟื่องฟ้าขึ้นอันนี้เราก็ทำให้มันขึ้นเลยว่าพ่อเวลาหนาวหนาวนี่ ให้มันเลื้อยซุ้มเลยบ่รู้เราจะเอายังไงตรงนี้นะตรงหน้านี่
อันไหน แต่งเป็นซุ้มเลยเป็นวงกลม
แต่งเป็นซุ้มเป็นเป็นกลมๆใช่ไหม
เออเดี๋ยว แล้วมันก็เปื่อยลงมา
นั่นแหละ
ถ้ามันเปื่อยลงมา ถ้ามันปกคลุมลงดิน
อ๋อประมาณนั้นนะคะ
เดี๋ยวมันก็ไปไปดึงลง
ก็คงจะประมาณนี้แหละนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ